วันนี้ก็มี topic หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่อยากจะมาพูดให้ฟังนะครับ ก็คือเรื่องของ Solid Tip กับ Tubular Tips นั่นเองนะครับ Solid Tip ก็คือปลายตันเนาะ Tubular Tips ก็คือปลายที่มันกลวงหน่อยหนึ่งนะครับ ก็สองอันเนี้ยถ้ารู้ไว้แล้วมันจะไปช่วยให้ชีวิตในการตกปลาของคุณมัน optimize มันเพิ่มประสิทธิภาพได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวไปฟังกันดีกว่าว่ามันมีข้อดีข้อเสียและก็เหมาะกับงานอะไรนะครับ มาเริ่มกันที่ปลาย solid ดีกว่านะครับ ก็คือปลายตันนั่นเองนะฮะ solid tip เนี่ย มันเป็นส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะทำด้วยคาร์บอนที่เรียกว่า สามสิบ ที นะครับ ผมยังไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนที่ใช้ ยี่สิบ ที หรือว่าเป็น สี่สิบ ที นะฮะ เพราะว่ามันอาจจะอ่อนไปหรือกรอบไปนะครับ ข้อดีของมันเลยข้อแรกนะฮะ มันจะทำให้คุณสามารถรับรู้การกัดของปลาได้เร็วกว่าปลายกลวงแบบ Tubular Tip นะครับ หลายๆคนอาจจะงงเนาะ หลายๆคนอาจจะมีความเชื่อหรือความคิดที่ถูกฝังมาว่า เฮ้ย ถ้าเป็นคันตันหรือว่าปลายตันอะไรเงี้ย มันน่าจะมี sensitivity ที่ทึบกว่าปลายกลวง จริงๆไม่ใช่นะครับ ปลายที่เป็นตันเนี่ย มันทำให้ sensitivity ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมสาเหตุนะฮะ อย่างที่สองเลยนะครับ ความ แข็งแรงของมันอ่ะ มันจะเยอะกว่าพวกปลายกลวงนะ แต่ก็อยู่ที่การใช้งานด้วยนะครับ แต่หลักๆแล้วโดยทั่วไปคือมันก็ต้องแข็งแรงกว่าแหละนะครับ เนื่องจากมันเป็นการความตันเนาะ อย่างที่สามเลยนะครับ ความยืดหยุ่นนะฮะ Solid Tip เนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นมากกว่าคันที่เป็นปลายกลวงนะ มันก็จะมีข้อดีของมันตรงที่แบบว่าเวลาเราตาเบ็ดมันเข้าปากปลาแล้วโอกาสที่มันจะหลุดจากปากปลามันจะน้อยกว่านะครับ เนื่องจากว่ามันมีการยืดหยุ่นตัวให้ตัวได้ดีกว่านะครับ แล้วก็เทคนิคที่เหมาะกับเจ้าคันเบ็ดที่เป็นปลาย solid ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก drop shot นะครับ หรือพวกเป็น light jigging นั่นเองนะฮะ มาข้อดีแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อเสียของมันบ้างนะครับ ข้อเสียของเจ้าปลาย solid เลยหลักๆเลยคือความหนักนะฮะ มันมีน้ำหนักที่เยอะกว่าแหละ แล้วก็ action ที่อ่อนกว่าก็คือถ้าเทียบกันระหว่างปลายกลวงกับปลายที่เป็น solid tip เนี่ย action การงอตัวกันให้ตัวเนี่ยเจ้าปลาย solid มันจะทำได้เยอะกว่านะครับ นั่นก็เป็นข้อเสียของมันนะฮะ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือเรื่องของการ control เวลาเราตีเหยื่อนะครับ ปลาย solid tip จะ control ได้ยากกว่าเนื่องจากความอ่อนของมันนั่นเอง ถ้าเกิดใครดูเรื่องคลิปก่อนหน้านี้เรื่อง type of rod นะครับของผมก็จะรู้ว่าถ้าอ่อนมันก็จะ control ได้ยากเนาะ นั่นคือข้อเสียของมันนะครับ แล้วต่อไปมาพูดถึงทำไมผมถึงบอกว่าปลาย solid มันมี sensitivity ที่ดีกว่านะครับ สังเกตได้จากคันเบ็ดได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคันเบ็ดที่จะใช้ปลาย solid จะเป็นคันเบ็ดที่เรียกว่าเป็น ultralight หรือว่าเป็นพวก finesse นะครับ เนื่องจากว่าการกัดของปลาขนาดเล็กอ่ะมันต้องใช้ความรับรู้ที่ค่อนข้างไวนะครับ เพราะฉะนั้นเขาถึงใช้ปลาย solid กันเยอะ นั่นคือเหตุผลนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึงปลายกลวงกันบ้างหรือ tubular tip นั่นเองนะครับ เจ้าปลายกลวงเนี่ยจริงๆแล้วข้อดีข้อเสียมันก็จะตรงข้ามกับเจ้า solid tip เนาะ ข้อดีเลยก็คือน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็มีความมี action ที่ไวกว่านะฮะ ตีเหยื่อได้ไกลกว่านะครับ เนื่องจากว่า action ที่ไวกว่านั่นเอง ก็เป็นข้อดีหนึ่งที่ทำให้เหมาะกับการเล่นงานที่ใหญ่ขึ้นมานั่นเองนะฮะ เพราะว่าบางทีงานที่ใหญ่ขึ้นมาเราก็ต้องการตีให้ไกลขึ้น แล้วก็ต้องการความ action ที่ไวหน่อยอะไรอย่างนี้นะ เพื่อวัดปลาให้ติดนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของมัน แต่ข้อเสียของมันก็จะเหมือนเดิมตรงข้ามกับ solid tip นะฮะก็คือมันก็จะเปราะกว่านะครับ แล้วก็มันก็จะมี sensitivity ที่ต่ำกว่านั่นเองนะครับ แต่คันที่ใช้ tubular tip ส่วนใหญ่อะมันก็จะอยู่ใน weight ที่เป็น M ขึ้นไปเนาะ มันก็จะอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นสำหรับ sensitivity นะครับ หรือการรับรู้ปลากัดนั่นเอง ส่วนงานที่ใช้ก็หลักๆก็เป็นงานทั่วไปแหละ เท็กซงเท็กซัสอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ตีเหยื่อใต้น้ำตีเหยื่อผิวน้ำอะไรเงี้ย ก็ปลายกลวงก็ใช้ได้อยู่ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ แล้วคุณควรจะเลือกแบบไหนระหว่าง solid tip หรือ tubular tip นะครับ ถ้าคุณต้องการคันเบ็ดที่มัน sensitivity ดีๆ หรือรับรู้การปลากัดได้ดี แล้วก็มีความทนทานไวทำงานได้ไว ผมว่าก็ไปที่ solid tip นะครับ จริงๆมันก็เหมาะกับงาน finesse แหละนะครับ แต่ก็คงไม่บอกว่ามันเหมาะกับปลาเล็กอย่างเดียว จริงๆมันตกปลาใหญ่ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการคันที่มันเบากว่านะ ก็จริงๆปลาย solid <laughs> มันอาจจะไม่ได้มีผลขนาดนั้น การคันที่เบากว่า การ set hook ได้ดีกว่า การตีเหยื่อได้ไกลกว่า ก็ไปที่ tubular tip หรือปลายกลวงนั่นเองนะฮะ ก็ลองเลือกกันดูให้เหมาะกับงานที่เราจะใช้นะครับ กับสไตล์ที่เราตกด้วยนะฮะ ไม่ไม่อยากให้ฟังใครแล้วก็ไปตามๆกันนะครับ เพราะเพราะว่าทุกๆคนมีสไตล์การตกของตัวเองนะครับ ก็ลองเลือกกันดู มาถึงบทสรุปนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณสามารถเลือกคันเบ็ดที่เหมาะสมกับสไตล์การตกของน้าๆทั้งหลายได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะช่วยได้ขนาดนั้นไหม แต่ว่าก็ลองไปดูคลิปที่เป็นเลือกประเภทของคันเบ็ด แล้วก็รวมถึงคลิปนี้นะครับ ดูแล้วก็ ผมคิดว่ามันน่าจะทำให้คุณสามารถเลือกคันเบ็ดได้เหมาะสมกับสไตล์การตกของคุณ แล้วก็สามารถไปตกปลาได้อย่างมีความสุข และก็สนุกมากขึ้น มากกว่าการที่เราไปซื้อตามคนอื่น โดยที่เราสไตล์เราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยก็จะดีมากนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไร แต่ก็อาจจะเป็นคลิป ที่เกี่ยวกับคันเบ็ด เกี่ยวกับรอก หรือเกี่ยวกับสายอะไรเงี้ย เป็นความรู้มาให้เพิ่มเติม หรืออาจจะเป็นคลิปการตกปลาของผมก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ